สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้มีคลิปเฮ็ดงานบ้านนะคะมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปกิน เป็นคนจัดตกแต่งจานบ่ค่อยงามปานใดเลิกเรียนมาก็หิวหิวหิวบ่คักเลิกเรียนมาเห็นพ่อเฮ็ดอั่นขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นไว้ให้เป็นคนบ่ค่อยมักกินผักปานใดนั่นก็กินแค่ผักกาดเอ่อเดี๋ยวกินแม่มั้งอืม
ใครกินขนมแม่
แซ่บเฮ็ดกับข้าวกินดีดีพอเฮ็ดแต่แนวไว้ให้กินก็สิมีเสียงธรรมชาติเด้อค่ะ เสียงบ้านบ้านอืมสวยงาม <laughs> งามบ่เห็นน้ำยาป่านะคะ เป็นน้ำยาปลาดุก แบบบ้านๆผักกาดเอาไปแช่ตู้เย็นมาเส้นให้กรอบ เอามาล้างน้ำแล้วก็หั่นแซ่บคักสดน้ำมันหอมแซ่บ โอ้ยแมงวันก็อยากกินนำ อืมเนื้อปลา ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ อืม เนื้อปลา จับผัก ปลาดุก ปลาดุกย่าง ผู้ใดมีปลาอันปลาดุกหรือปลาอย่างอื่นก็ได้ค่ะ สามารถย่างไว้ไว้เฮ็ด ยกเว้นปลานิลเด้อ ปลานิลแนะนำให้เฮ็ดเป็นน้ำยากะทิ แซ่บ บ้านนี้กินน้ำยาข้าวปุ้นทุกภาคจ้า ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปสามารถไปเบิ่งได้เลยจ้ะ กรอบ อืม ข้าวปุ้นสิเป็นอันม้วนโลโลแบบนี้ แกะออกแล้ว ซื้อมามันสิเป็นม้วนแบบเหมือนดอกกุหลาบ งาม อยากใช้มือกินเด้อ คิดฮอดตำบักหุ่งเห็นข้าวต้มเลย เอ้ยบ่แม่น เห็นข้าวปุ้นเลยอยากกินตำบักหุ่ง อืม ของมัก กินแล้วเราก็ต้องแบบ ไปเฮ็ดงานบ้านนะคะ เฮ็ดแนวกินแลง <laughs> มื้ออื่นวันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียน สิมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ก็สิบ่ถ่ายหมดมื้อแล้วบ่ ก็ กลางบอกไง เวลากินต้องระวังนะจ้ะ น้ำยาปลา น้ำยาปลาแบบบ้านที่ว่าเอา กลางออก มีข่าวดีมาบอกจ้างัวออกลูกแล้วเด้อ งัวหลาออกลูกแล้ว เขาก็จะซื้อมา ซื้อว่าต่อยเนี่ยมันออกลูกแล้วค่ะออกประมาณเที่ยงเหมือนนี่ พอไปมึงอะ ได้ตัวแม่ หนาฮักคักแต่พันได้ออกไปมึงอยู่เดี๋ยวจะออกไปมึง ได้ตัวแม่แล้วจ้า แต่น้องมันบ่ทันออก แต่ป่านนี้บ่รู้ว่ามันออกไป ก็กะให้ผู้อื่นกินเพราะว่าน้องกินบ่ได้กินงัวเด้อค่ะก็เลยบ่ได้กินน้องบ่ได้กินเนื้อ อยู่บ้านบ่กินเนื้อ ก็เลยบ่ได้กินน้อง กินผู้เดียวจนสิหมดแล้ว อืม ถ่ายทุกคลิปอ่าถ่ายคลิปทุกอย่างค่ะเฮ็ดหยังก็ถ่าย บ่มีแบบตายตัวว่าต้องถ่ายสไตล์นี้สไตล์นั้น อยู่บ้านก็ถ่ายหมดค่ะ ว่างๆก็ถ่าย ผักไม่ประโยชน์ ตอนแรกคิดว่าก็ของห้ามมาหน่อยเด้เป็นคนมักเอาหลายเกินตัว แต่กินมันหลายครับ กินมาบ้าง อืม ยำบ่ทัน <laughs> ว้าวหิว สดน้ำ อืม ผักชีลาวหอมหอม ใส่ผักชีลาวห้อยหนาหอมหอม ผักกาดก็กรอบกรอบ ใส่บักถั่วนำคือสิดีกว่านี้ แซ่บบ่ แซ่บหลายกับข้าวปุ้นเนี่ยหรือว่าขนมจีน หรือว่าขนมเส้นแล้วแต่คนสิเอิ้น ขนมจีนขนมเส้นแต่บ้านหนูเอิ้นข้าวปุ้น มันทรงก็จังสิอิ่มอ่ะ สดน้ำปิดท้าย อร่อยมากทิชชู่ก็บ่ได้มา เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาทิชชู่มานำอ่าก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบ ส่งกำลังใจมาให้แม่ตอนแม่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็บางคนก็มาเยี่ยม โทรมาหาส่งกำลังใจกับทั้งทางแบบ เอฟ ซี ทั้งบ้านทั้งหยังขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเอ้ากินอีกเหรอ ขอบคุณมากๆจ้า ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูและครอบครัวนำนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพบกันมื้อหน้า